สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาพุปะหังเนาะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมท่านมาเที่ยวเยี่ยมชมแล้วก็มาขอโชคกับแม่ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมท่านขึ้นไป ขอโชคกับแม่ตะเคียน ด้านบนตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราเคยพาท่านผู้ชมมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใน สำนักสงฆ์เขาพุปะหังท่านผู้ชม เนาะก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้แล้วก็มีพญานาคเก้าเศียรด้านหลังด้วยเนาะ แล้วก็ทำความสวยงามมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรา กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะเป็นภูเขา ของเขาภูผหังเนาะด้านบนก็จะเป็นแม่ตะเคียนนะครับ ตอนนี้เรา รู้สึกว่า เหนื่อยมากนะครับ หอบเลยตอนนี้ เดินขึ้นเขาค่อนข้างปวดขานิดนึงนะเพราะเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ เจอกันด้านบนครับ ตอนนี้เราเดินทางขึ้นมาอยู่บนเขาภูผหังเรียบร้อยแล้วเนาะมาหาแม่ประกายแก้ว แม่ประกายฟ้าแล้วก็มาแม่มะลินะครับ ก็รู้สึกว่าเราจะไม่ได้มาที่ที่นี่หลายรอบเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะที่มาวันนี้ก็กะว่าจะมาขอโชคกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างเนาะว่าเป็นยังไงบ้างฮะ เหรอ มีคนมาทำให้แล้วเหรอ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ อุ้ยท่านผู้ชม แปลกใหม่ โอ้ยท่านผู้ชมจะบอกว่าเขาผู้ประหังนะครับ เขาผู้ประหัง รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชม ไม่ได้มานาน โห เกิดการสร้างที่หรูหรามากท่านผู้ชมดูดิ สุดยอด
ตัวที่มากราบไหว้ก็จะไม่เสียคนที่
ไม่ได้มาแค่ไม่กี่เดือนดูดิ
หลังคา
เปลี่ยนแปลง มีหลังคาคุมฟ้าคุมฝนให้กับแม่ด้วยนะครับ
พวกเราด้วยพวกเราที่มาเนี่ยแล้ว
ใช่ใช่
แล้วชุดก็เรียงเป็นระเบียบเนาะ
เป็นระเบียบการฝนตกด้วย โหสุดยอด สุดยอดมากๆท่านผู้ชม อุ้ย ท่านผู้ชม
ตกใจมาก
อะไรตกลงมาต้อนรับเราเลยนะท่านผู้ชม
บอกว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้มานานต้อนรับมันหน่อย
โอ้โหเอาซะดังเลย
ดังมากเดี๋ยวเราไปกราบไหว้แม่กันนะครับ
อืม อุ้ยท่านผู้ชมมีความหรูหรา แต่ว่าของมันจะเข้ามาสนิทชิดตรงนี้ไปหน่อยเนาะนี่นะครับจะทำตรงนี้เนาะแล้วอันนี้ไว้ทางนู้นดีกว่าเนาะ ดิ ชิดสนิทไปเลย
เหนื่อยมากครับวันนี้
เดี๋ยว มาดูกันท่านผู้ชมก็เส้นทางมันก็จะแคบๆหน่อยเนาะเพราะดูอันนี้ก็ไผ่ก็ขึ้นใหม่ด้วยเนาะเขาไม่ได้ตัดตรงไผ่ลงเนาะเขาสร้างหลังคาคุมเลยน่าจะมีคนได้รับโชคใหญ่ที่นี่เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม
เขาถึงมาสร้างหลังคาให้ใช่ไหม
เออใช่ดิแต่ท่านผู้ชมขอประกาศแทนกับทางวัดก่อนเนาะคือบนนี้มันเป็นป่าท่านผู้ชมเนาะก็ทางวัดเป็นประกาศเขียนประกาศที่กระจกไว้นะผมเห็นเงาเงานี่แหละเขาบอกว่าห้ามจุดธูปจุดเทียนนะครับเพราะเดี๋ยวไฟจะไหม้ป่าอาจจะเป็นช่วงที่ฤดูแล้งที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะอาจจะทำให้ไฟไหม้ป่าได้นะครับ
มองไปยังมียังมียังมีนี่นะไฟไหม้อยู่เลย
เออ
ยังมี
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาไหว้กันเนาะ นะครับ
หนึ่งว่า
สาธุสาธุ มีคนเขามาเขียนรูปแม่ตะเคียนด้วยนะ
ให้ชัดเจนขึ้นนะ
เออให้ชัดเจนให้มองว่าเป็นแม่ตะเคียนไง สาธุ โอ้สาธุวันนี้ลูกหลาน ช่องคนส่องเลขกับบ่าวเอ้คนใหม่นะแม่เนาะมาขอโชคขอลาภแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะก็ทิ้งช่วงไปนานพอสมควรเนาะมีคนโชคดีมีคนได้โชคได้ลาภหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็มีคนที่ทำหลังคาขึ้นมาใหม่เนาะก็ แม่จะดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราด้วยเนาะในรอบที่รอบต่อๆไปนะก็ ทุกคนจะได้รับโชคและเห็นเลขชัดๆกับพวกเราในรอบนี้เด้อสาธุสาธุวันนี้ขอเอาดอกไม้ถวายแม่ก่อนสาธุตรงนี้เราไว้ตรงนี้
ไว้ไว้องค์ไหนก็ได้องค์หนึ่งไว้เลยดาวน้ำแดงไว้องค์ไหนก็ได้องค์หนึ่ง
สาธุ ไว้ตรงนี้ได้ไหม
อ่าไว้เลยครับ น้ำแดง
ต้องบอกว่ายุงบนนี้เยอะมากนะ ยุง หลังจากที่เรามาในรอบทริปก่อนนู้นเนาะพีเอส แล้วเราบอกว่าตรงเนี้ยไม่มีศาลได้ศาล
ได้ตาเลย
แต่เราบอกว่ามีหลังคาได้หลังคาเออแปลก เนาะมีคนศรัทธาแล้วก็มาทำให้กับแม่ที่นี่เนาะเดี๋ยวรับชมเดี๋ยวเราจะไปลองขอโชคกันดูนะ
เอาเสาเดิมเราเลยไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะไปดูกันครับ
เสาเดิม เดี๋ยววันนี้ก็คือตั้งใจว่าจะให้สักไม่เยอะนะสักสองหรือสามชุดพอ
อืมตัวสองตัวก็พอเพราะว่ามันจะจะมันเยอะไปก็อย่างที่ว่าเนาะก็ลำบากท่านผู้ชมที่
ที่ติดตาม
อ่า ถ้าที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าเลือกที่นี่จะได้อ่ะเอาไม่เยอะ
อ่าใช่ครับ นี่ก็จะเป็นจุดเดิมที่เราเคยหาโชคนะพี่เอ็นเนาะ นะครับก็มีน่าจะมีการบวงสรวงอะไรสักอย่างไม่รู้เนาะพี่เอ็นเอาดูดิแป้งรอยแป้งเต็มไปหมดเลย เนาะ
ยิงแป้งให้ที่มือนะครับ
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเราจะโรยแป้งที่
เดี๋ยวขอน้ำหอมขวดสีดำหน่อย มีมีน้ำหอมปะ มีอยู่ไหม ไม่มี
ขวดนี้มีแน่
อ่ะมีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงน้ำหอมก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาแป้งลงนะพี่เอ็นเนาะ มาดูรอบนี้นะจะได้เลขอะไรกันบ้างเนาะ สาธุสาธุ เอาเลยนะพี่เอ็น
เอาเลยเอาเลย เตรียมมันหมูป่า เตรียมมันหมูป่า
ที่ไหน
ตรงแถวๆเนี้ยกึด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 
ถ้ามันมาหนีทันไหมเนี่ย
ตัวได้นิดเดียวตัวนี้ทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมที่ทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะผมถือกล้องอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เลย ใช้มือลงรูปแป้งไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ
ต้องเปิดไฟไหมพี่
เปิดก็ได้นะ สาธุสาธุแม่ดลบันดาลโชคลาภ ให้ลูกได้เห็นเลขเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ ขอให้งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเนาะขอให้เป็นโชคเป็นลาภ ให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านได้เห็นเลขชัดๆนะแม่เด้อสาธุสาธุ มีไหมล่ะทีนี้ พีเอส
อยู่นี่
เห็นตัวเนี้ยคล้ายๆเลขอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ตัวเดิมหรอนะ
ไม่ใช่ นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่องภูวดลเก่าหรอนะใช่
เนี่ย สามสอง
สามสามห้าเหรอ
สามสอง ห้าเหรอ
อืม
หรือสามสองห้าหรือสามสองเจ็ดเนี่ยมันเลข
ห้าถ้าผมเป็นห้า
นี่นี่มีเลขป่ะ ดูเลขท่านผู้ชมลองสังเกตดูก่อนนะครับ ให้ทุกคนลองสังเกตดูนะ เฮ้ยเอสตัวเป็นเหมือนหนึ่งสามเลย เนี่ยนี่ในนี้ในช่องอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม ในช่องเหมือนหนึ่งสาม นี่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 เห็นไหม เหมือนหนึ่งสามขึ้นมาเลยนี่ อันนี้เหมือนสามนะเพียรเนาะ สามสองเจ็ดหรือเปล่าหรือสามสองห้า อันนี้กลิ่น น้ำหอมนี่กลิ่นอะไรเนี่ย
ลาเวนเดอร์
ใช่เหรอ กลิ่นเหมือนดอกไม้
ดอกเหมือนดอกสลาเมนเดอร์ จุดนี้พอไหมพอแล้ว ตัวนี้
ยังไม่ชัดอ่ะ จากตัวไหนล่ะ ได้ละหนึ่งสามตัวหนึ่ง รูปครั้งเดียวพอ เห็นไหม มีอะไรบ้างไหม มีไหมพี่เอส
หลายเลขเลยนุ่นนั่น
ไหนมองไม่เห็นเลย
นั่น
อยู่ที่ไหน
ใส่แว่นมาเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นเห็นไหม คล้ายๆปลวกขึ้นน่ะนะ ปีนลงมาเลย
พี่เอสบอกเห็นอยู่ที่ต้นไม้ท่านผู้ชม
เอาไปใกล้ๆจะเห็นเป็นเลข
ไปดูกันเนาะ
เออไปดูกัน
ท่านผู้ชมตัวนี้เหมือนเลขเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม พี่เอสมาดูดิ นี่ ต้องเอามาฝั่งนี้ปะมานี่ได้มาได้ปะมาไม่ได้นะติดเสา นี่ท่านผู้ชมเห็นปะนี่นี่นี่นะเหมือนศูนย์เก้าอะไรเนี่ยศูนย์เก้าหกหรือเปล่า หรือยังไง หรือเจ็ดศูนย์หก พี่ต้องอ้อมมาฝั่งนี้
ส่องเลย
ไม่เห็นหรอกอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้นะ วี พี เอส วนมาไม่ได้นะครับก็ถ่ายจากฝั่งนู้นมาเนาะนี่จะเป็นเลข ศูนย์เก้าหกหรือเปล่า แต่แต่ว่าข้างข้างข้างหกมันก็เป็นห้าด้วยเนาะ แต่น่าจะเป็นศูนย์ เก้าหกนะครับตรงนี้ชัดเจนมากเลย เนาะ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาตรงอ่าขอนของ ภูวดลใช่ไหมเอส ตรงนั้นเนาะ
ไม่ลงมาจับไข่เลยจับปิงปอง
เดี๋ยวไปดูกันนะจะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชม ด้านหลังอะอุ้ยสมัยก่อนแสดงว่าไฟไหม้ไฟไฟไหม้ศาลเหรอเอส เนาะท่านผู้ชมผมว่าไฟไหม้ศาลแต่ก่อนเนี่ยดูดิเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมีขอนไม้โดนที่ไฟโดนไฟไหม้ด้วยเนี่ย นี่ไงนี่ไง เผื่อเป็นเลขไง ดูก่อน เนี่ยศาลเก่าแน่เลยนี่ เนาะ ก็ ศาลกลางท่านผู้ชมเนาะเริ่มปวกเริ่มขึ้นแล้วนะศาลกลางนะนี่ตรงนี้นะครับศาลนี้ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็อยากมาเปลี่ยนให้แม่ก็มานะตรงนี้ นะครับปวกเริ่ม เริ่มกินแล้วนะครับ เพราะว่าอันหนึ่งนะต้องบอกว่า ศาลแม่ตะเคียนอะวางอยู่กับดินนะครับเลยเป็นแบบนี้ ถ้าศาลถูกปรับให้วางอยู่กับพื้นที่ที่มันเรียบกว่านี้แล้วก็เทพื้นเนี่ยจะดีที่สุดนะท่านผู้ชมผมว่า อันนี้คือศาลวางอยู่กับดินเนาะเลยแบบว่าปวกก็เลยขึ้นได้นะท่านผู้ชมเนาะขึ้นมา กินศาลแล้วนะ ยังไม่เจอเลขที่ ฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะลองจับปิงปองท่านผู้ชม
อธิษฐานก่อนแม่
สาธุ
แม่ประกายฟ้าแม่มะลิ
อ่ะ
แม่ปะแม่
สาธุแม่ประกายแก้วแม่ประกายฟ้าแล้วก็แม่มะลิน้องก็
แก้วแม่ประกายฟ้าแม่มะลิ ขอ
ขอให้
คนละตัว
ดลบันดาลโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านแล้วก็ลูกหลานที่มาในวันนี้ด้วยขอให้ลูกหลานได้เห็นเลขแล้วก็ได้จับเลขที่เป็นสามตัวตรงของงวดต่อไปวันที่สิบ สิบ สิบหกโอ้ยสิบหกเดือนเจ็ดนะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคเด้อสาธุสาธุสาธุแม่
เจ็ด เลขแรกนะครับ
เลขเจ็ด
เจ็ดนะครับเจ็ด
เลขเจ็ดนะครับ พีเอสจับไหม
ไม่จับ
ไม่จับใช่ไหม เลขหกนะครับ
เจ็ดหก หกนะไม่เก้านะ
เลขหกนะครับใช่
คุกกี้มาแล้วอ่ะนี่ตัวสุดท้ายอะไรก็ได้แล้ว คนหน่อยคนหน่อย แม่แม่มารีนะครับตัวสุดท้าย
สาธุ หกเจ็ดแปด
อ่ะหกเจ็ด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดนะครับสามตัว
แต่สวยงามเนาะ
เลขคู่คี่ด้วย
คุกกี้ด้วย
สาธุ งวดงวดที่ผ่านมาเลขหวยออกออกอะไรนะ
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
หกห้าหกศูนย์ห้า
หุยก็เลขคู่ขี้อีกไหมเห็นปะ
เออคุกกี้ใช่
คู่สองตัวขี้ตัวหนึ่งเห็นปะ
ใช่
เอองวดต่อไปก็จะเป็น เจ็ดหกแปด
เจ็ดหก เจ็ดหกแปด
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้รับโชคในรอบต่อไปกันท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปตัดเอาไปตัดด้วยนะอย่าลืมเอาไปตัดด้วยเดี๋ยวผมขอดูเลขที่ขอนภูวดลอีกชุดหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็จะลง
ถ้าได้ก็จะลงเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองส่องกันดูนะครับรอบนี้จะเป็นเลขสามตัวหรือไม่ อะไร ท่านผู้ชมเนี่ย แม่ประกายแก้วแม่ประกายฟ้าองค์เล็กกว่าเพื่อนเลยนะศาลเล็กกว่าทุกๆองค์เลยนะ เมื่อไหร่จะได้ศาลใหม่กับเขาเนาะแม่เนาะ มาสามตัวเลยงวดนี้แม่ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี จัดมาให้เลย ไม่ถ้าได้แล้วใครจะแบกขึ้นนะเอส จะจะจะไปกล้าจ้างใครแบกขึ้นมาให้เนี่ย ขอให้ถูกก่อนแล้วกันนะ
ก็ให้ทางร้านนั่นแหละ
อืมมาส่งให้เลยใช่ไหม
ร้านเขาก็มาส่งให้อยู่แล้ว ราคาเท่าไหร่เขาก็ให้มาส่งให้อยู่
มาส่งบุญนี้เลยนะบอกเขาว่ามาส่งบุญนี้เลย เพราะว่าเราคงไม่มีปัญญาแบกขึ้นมานะเมื่อกี้ลำพังเดินขึ้นมานี่ท่านผู้ชมผมหอบแทบตายเลย
เจอไหมเจอเลขไหม
อุ้ยอันนี้เอสเหมือนเลข นี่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 
ที่มึงเจอแล้วนะครับที่ยอด
นี่เหมือนเจ็ด เนี่ย เลขเจ็ด ไล่ลงมาเป็นเลขอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ย เหมือนเจ็ดศูนย์เลย เห็นเจ็ดตัวเดียวเองอะ
ขนาด
ฮะ
หัดเป็นองค์แม่ตะเคียนปลูกก็ยังไม่เว้นสลัดปีกไว้เต็ม
อันนี้แมงเม่า
เอาแมงเม่าอะประสาทก็จะกลายเป็นปลวกไง
อืม อันเนี้ยเหมือนเลขเจ็ด ตัวเดียว เฮ้ยสามเปล่าเอสสามแปด โอ้ยสามแปดเอสชัดเลย เนี่ยเลขสามนี่เลขแปด สามแปดท่านผู้ชม
สามแปดอะไร
เห็นแค่สามกับแปดเนี่ย เห็นสองตัว ใช่ไหมแต่ถ้ามองงั้นจะเห็นแค่เลขเจ็ดนะแต่ถ้ามองลงมาเนี่ยเลขสาม
ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
ไม่เนี่ยเห็นคู่กันเนี่ยสามกับแปด
สามแปดแล้วข้างล่างสามมีเลขหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
ใช่
ศูนย์เหรอ
เลขอะไรไม่แน่ใจ
เหมือนศูนย์ เหมือนศูนย์เหมือนนี่ลงมานี่เหมือนเก้าปะ
สามแปดก็คู่ขี้แล้วอีกตัวนึงเป็นอะไรก็ได้
เนี่ยเหมือนเลขเก้าเลยเนี่ย
แล้ว
ลงมานี่อ่ะ
เอา ให้สามแปดไว้ก่อน
อืมสองตัวสามแปด
ใช่
แต่มันขึ้นไปบนนู้นไม่ได้ไงมันต้องวนขึ้นไปทางนี้ไง พี่ต้องขึ้นไปดูดิมีปะล่ะ
สามแปดนั่นแหละพอแล้วสามแปดก็เอาสามแปด
เห็นแค่นี้สามแปด ตอนนี้เราอยู่ที่เขาพุปะหังเนาะอยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนเขาพุปะหังแห่งนี้เนาะแล้วก็ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมเนาะก็เป็นศาลใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นหลังคานะครับวันนี้เนี่ยเรามาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะแล้วก็ได้เลขตามนี้นะครับก็ขอนี้ท่านผู้ชมเนาะผมให้เป็นสองชุดนะ ได้ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้นะผมบ่าวกับบ่าวเอ็กคนใหม่เนี่ยต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคกับพวกเราในคลิปวิดีโอนี้เนาะวันนี้ผมอ่าต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับก็ฝากติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของพวกเราด้วยแล้วกันวันนี้มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะหลังจากที่หวยออกไปแล้ววันนี้เราก็มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ให้น้องๆทั้งสามช่องให้อ่ามีแรงในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคในรอบต่อไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย จริงๆอยากได้ทางตรงขอนนี้มากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ผู้ชมเมื่อกี้ผมลองรูปขึ้นมานี่ เลขชัดมากเลยนี่เห็นไหม ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์หกอะไรท่านผู้ชมนี่ ศูนย์
หรือหกห้าแหละ
ศูนย์หกสาม
สามก็เป็นห้าได้
นี่มาดูดิชัดมากเลย นี่ไง ท่านผู้ชมเห็นไหม ศูนย์หกเจ็ดหรือเปล่า ศูนย์หกเจ็ด อุ้ยชัดนะท่านผู้ชมนะ แถวบนนี่มองไม่ออกนะแต่ตรงนี้เป็นศูนย์หกสามหรือศูนย์หกเจ็ดได้ท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะ เออชัดนะท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่มาก ดูดิ เอส สาธุสาธุ วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อขอให้ มีดวงสมพงษ์กับที่นี่แล้วก็มีโชคมีลาภฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านขอให้ทุกคนได้รับโชคสาธุสาธุแม่ประกายแก้วแม่ประกายฟ้าแล้วก็แม่มะลิขอให้ลูกหลานได้รับโชคสาธุสาธุ ไปแล้วครับสาธุ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาภูประหังนะครับเป็นเปิดเส้นทางใหม่นะครับให้ไปหาแม่ตะเคียนเนาะ ก็ลดความชันลงนิดนึงท่านผู้ชมมาทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตรงกับช่วงหน้าฝนพอดีนะครับ ก็ทำให้ดิน จะร่วนนิดนึงเนาะ แต่ก็จะมีทางขึ้นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมแต่ถ้ามาทางเนี้ย มันจะไม่ค่อยชันมากกับฝั่งนู้นนะครับไม่ค่อยปวดขานะครับมาฝั่งนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น แนวสันเนี่ยเขาทำดินลงมาแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นปะจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครมาใหม่ที่ยังนั่นเนาะก็จะมีเส้นทางอยู่ด้านข้างท่านผู้ชมเราสามารถเดินเข้าเข้ามาได้เนาะ ก็ทำตรงนี้ไว้นะ